พบกันเช่นเคยนะคะ เช้านี้เมนูทำบุญของแม่อ้อยนะคะ นั่นก็คือยำแหนมสดค่ะ เดี๋ยวมาดูส่วนผสมกันเลยค่ะ ตัวนี้จะเป็นหมูสับค่ะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นแหนม ตัวนี้หนังหมูนะคะ ทุกอย่างนี้แม่อ้อยนำไปลวกสุกเรียบร้อยแล้วค่ะ นี้ก็จะเป็นถั่วลิสงทอดนะคะ ใครจะเอาเปลือกออกหรือไม่เอาเปลือกออกก็ได้นะคะ ตัวนี้จะเป็นพริกแห้งทอดค่ะ ส่วนตัวนี้ก็จะมีผักชี แล้วก็ต้นหอมนะคะ ขิง หอมแดง พริกนะคะ แล้วก็มะนาวค่ะ ส่วนเครื่องปรุงอย่างอื่นเดี๋ยวค่อยไปดูพร้อมกันค่ะ ทีนี้เรามาเริ่มหั่นเครื่องกันก่อนนะคะ ขิงนี่หั่นเขาเป็นแว่นบางๆก่อนนะคะ แล้วค่อยมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ ตามด้วยหอมแดงนะคะ เราก็ตามด้วยพริกนะคะ สุดท้าย ต้นหอมผักชีนะคะ โอเค หลังจากเตรียมเครื่องทุกอย่างเสร็จนะคะ ทีนี้เรามาเริ่มยำกันเลยค่ะ ไม่ใส่น้ำตาลไปก่อนนะคะ ช้อนครึ่งค่ะ ตามด้วยน้ำปลา แล้วก็น้ำมะนาวนะคะ ชอบรสไหนปรุงได้ตามชอบใจเลยนะคะ เอาส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ เสร็จนะคะ แม่อ้อยนำตัวนี้ลงไปเลยค่ะ แล้วก็ บี้ให้เขาเข้ากันนิดนึงนะคะ หมูสับนี้ใครจะใส่ไม่ใส่ก็ได้นะคะ แล้วแต่ความชอบค่ะ เสร็จนะคะ เรามาใส่เครื่องที่เราหั่นไว้เลยค่ะ ใส่ทุกอย่างลงไปเลยนะคะ แล้วก็คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันดีค่ะ นี่เลยค่ะ เครื่องสมุนไพรหอมๆนะคะเนี่ย ยิ่งตัวมะนาวเนี่ยหอมๆ ทีนี้เดี๋ยวแม่อ้อยขอชิมรสชาติดูก่อนนะคะ ขาดเค็มอีกนิดนึงค่ะ ขอบอกว่าแซ่บจริงๆ ตามด้วยตัวนี้นะคะ พริกแห้งนะคะ ยำแหนมเนี่ยจะขาดพริกทอดไม่ได้นะคะ เพราะเขาจะหอมนะคะ ทีนี้เราพร้อมเสิร์ฟกันเลย นี่นะคะ ใบชะพู หอมๆจากสวนคุณยายค่ะ สุดท้ายนะคะโรยด้วยตัวนี้ค่ะ เท่านี้เองก็เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับยำแหนมของเรานะคะ ดูก่อนนะคะหน้าตานะคะ น่ากินมากเลย เช่นเคยนะคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์กับเพื่อนชาว YouTube นะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Aroijung by อ้อยอิงเขาแล้วพบกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ